สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราเตรียมเดินทางไป เวียดนามกันต่อจ้า ไปเที่ยวเวียดนามกันต่อ กินอาหารเตรียมตัว สถานีต่อไปนะจ๊ะ เพราะที่อินเดีย ฝนตกทุกวันเลยเพื่อนๆ มีแดดแป๊บเดียวเอง อุตส่าห์ดีใจว่ามีแดดแป๊บเดียวเนาะ สักพักฝนตกอีกแล้วจ้า เจอกันคลิปต่อไปที่เวียดนามนะเพื่อนๆ ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ เตรียมบินกันก่อนจ้า ตอนนี้ อยู่บนเครื่องจะไปเวียดนามกันต่อจ้าเพื่อนๆ เดินทางกลางคืน เวลานี้ก็ใกล้จะเช้าแล้ว ใกล้จะถึงเวียดนามแล้วจ้ะ เดินทางเวลาประมาณ จากโน้นประมาณ 4 ทุ่ม มาถึงเวียดนามก็ประมาณ ทำเรื่องอะไรเสร็จ ก็จะได้บินก็ มาถึงเวียดนามก็ประมาณ ตี 4 ตี 5ได้ ตอนนี้สว่างแล้วจ้า ถึงเวียดนามแล้ว ติดตามคลิปต่อไปนะเพื่อนๆที่เวียดนาม ติดตามคลิปกันต่อไปนะจ๊ะ ที่เวียดนาม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ พักผ่อนก่อน ติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ นอนพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆทุกคน